สวัสดีค่ะ อยากจะมาแบ่งปันประสบการณ์นะคะ หลังจากที่ตัวเองได้เข้าเรียนคอร์ส Feeling Sight นะคะทำไมถึงสนใจในคอร์สนี้นะคะ มันมี message หนึ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเองว่าจะทำอะไรหาหัวใจให้เจอ อันนี้คือแบบก็ยังงงอยู่ว่า เอ๊ะ มันมี message อย่างนี้ขึ้นมาได้ยังไงนะคะ แล้วจู่ๆก็ แต่เข้ามาเรียนในคอร์ส Feeling Sight การหาหัวใจตัวเองให้เจอมันต้องเกี่ยวกับ Feeling ค่ะทุกคน เพราะตัวเองตลอดเวลาที่ผ่านมาไม่เคยมี Feeling เลย อะไรก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่สวยงามสำหรับเรา แล้วพอเราได้มาเรียน Feeling Sight นะคะ ในกระบวนการที่เราได้เรียนมา มันมาใช้ประโยชน์ได้จริงๆ ในชีวิตประจำวันเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นการส่งคำถาม เข้าไปข้างใน เพื่อจะได้ยินเสียงข้างในในตัวตนของเรา ก็ได้จากกระบวนการนี้ส่งคำถามเข้าไป ที่ทำอยู่ลงมือทำนะคะ ก็ส่งคำถามเข้าไปในก่อนจะนอนว่าวันนี้มีความรู้สึกอย่างไร นะคะ มีอะไร บอก กับเราไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะส่งคำถามเข้าไป ส่วนมากที่ใช้ถามก็คือจะเป็นคำถามปลายเปิดที่เราจะต้อง ได้รับการตอบจากเสียงภายในของเรา การส่งคำถาม ก็ไม่ได้คำตอบเลยนะคะ แต่มันจะเป็นแบบปิ๊งแวบขึ้นมาหรือมันจะเป็นหลังจากนั้นที่ตัวเองจะได้ เราจะสามารถแยกออกอะค่ะว่ามันเป็น message ที่เราส่งคำถามเข้าไปนี่สุดยอดไหมคะจาก Feeling Sight นะ แล้วก็ อีกใน process หนึ่งนะคะ พอเห็นภาพแล้ว มันจะมีภาพให้ตอบคำถามเป็นเหมือนลักษณะการ์ดไพ่นะคะ ก็ใน process นี้จะทำให้เราเห็น ว่าภาพที่เราเห็นนั้นนะคะ เราจะต้องแยกให้ได้ว่าเป็นความรู้สึกหรือความคิด เพิ่งมาแบบชัดเจนในกระบวนการนี้ค่ะว่าเฮ้ยอันนี้คือมันความคิดเฮ้ยอันนี้มันคือความรู้สึกอะไรเงี้ยมันก็ทำให้เราใช้ชีวิตแบบ ในชีวิตประจำวันเองในบริบทของเราที่ทำงานเองหรือเจอเพื่อนฝูงอะไรเงี้ยก็ทำให้เราแยกแยะได้แบบชัดเจนระหว่างความรู้สึกแล้วก็ความคิดนะคะ พอได้รู้ความรู้สึก แล้วเป็นยังไงแล้วก็ความคิดมันเป็นยังไง ก่อนที่จะเดินเข้ามาเรียนในคอร์สนี้เป็นคนที่ no feel ไม่มี feel เราก็ไม่เคยเจอหัวใจตัวเองเลยนะคะพอหลังจากเรียนแล้วทำให้ตัวเองมี feel มี feel ยังไงคะ feeling เยอะมากนะคะก่อนหน้านั้นมองอะไรที่เป็นธรรมชาติไม่มีความสวยงามสำหรับฉัน ฉันมองไม่ออกว่าคุณสวยยังไงคุณดียังไงคุณมีความงดงามยังไงในต้นไม้ใบหญ้าหรือ ธรรมชาติต่างๆดินฟ้าอากาศนะคะจริงๆนะทุกคนแต่พอเรียน Feeling Sight แล้วโอ้โห แม่เจ้าทำไมทุกอย่างมันสวยงามขนาดนี้ คือเราสามารถมี feeling ที่สัมผัสกับธรรมชาติที่มันเป็นธรรมชาติที่สวยงามเนาะไม่ว่าจะเป็นต้นไม้เป็นดอกไม้ เป็นดินฟ้าอากาศหรือทุกสิ่งอย่างทำให้เรามี feel มากขึ้น มันก็ตอบโจทย์ของเราได้ว่าคำว่า message ที่มันขึ้นมาจะทำอะไรหาหัวใจให้เจอโหคำนี้แบบว่า ตอบได้จริงๆ Feeling Sight เป็นคอร์สที่อยากจะแนะนำหรือเชิญชวนเพื่อนๆนะคะ อยากจะได้ยินเสียงภายในของตัวเอง หรือจากคนที่ no feel และอยากมี feel ห้ามพลาดเลยนะคะ คอร์สนี้เป็นคอร์สที่ทรงพลังมากๆ แล้วก็นำมาใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้จริงๆ ไม่ใช่เป็นแค่กระบวนการและไม่สามารถปฏิบัติได้จริงนะคะ จากตัวเองที่ได้ลงคอร์สมาและใช้ในชีวิตประจำวันโหมันแค่แตกต่างค่ะ โลกสองใบที่ไม่มี feel กับโลกที่มี feel นะคะ อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะค่ะฉะนั้นรีบลงทะเบียนเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ